นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ รีวิวเสื้อให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ที่บอกว่าจะรีวิวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เสื้อเชิ้ตผู้ชายค่ะ เสื้อเชิ้ตผู้ชาย ผ้าชิ้นหน้านี้เป็นจะเป็นผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมาต่อ ต่อเสร็จก็จะ ต่อเสร็จก็จะมาปูกาวค่ะ ต่อเสร็จแล้วก็ปู ปูกาว เพราะผ้าเป็นชิ้น เล็กๆ เป็นแผ่นเล็กๆค่ะ แล้วก็มาต่อ ต่อแล้วก็มาปูกาว ต่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาปูกาว ปกเชิ้ตค่ะ เป็นเสื้อ เสื้อออกงานของผู้ชายนะคะ เสื้อแบบนี้ตัดสวยค่ะ ลูกค้าชอบ งานที่ร้านเยอะค่ะ แบบเนี้ย เสื้อผู้ชายเสื้อเชิ้ต ทางร้านตัดสวยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เจาะกระเป๋า นี่ค่ะ อันนี้กระเป๋านะคะ นี่เจาะกระเป๋า นี่ค่ะ ปกเชิ้ต ที่นี่ปกเชิ้ตก็สวยค่ะ โดยมากจะไม่มีงานซ่อมนะคะที่ร้าน ลูกค้าชอบค่ะ ลูกค้าประจำเยอะ แล้วก็ผ่าข้างนะคะ ผ่าข้าง ข้างหลังเป็น ข้างหลังเป็นผ้าพื้นนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังเป็นผ้าพื้น ข้างหน้าเป็นลายนะต่อ เป็นผ้าชิ้นแผ่นเล็กๆ แล้วก็มาต่อแล้วก็ปูกาวค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่อีกตัวหนึ่งนะคะ คนเดียวกันค่ะ นี่ ตัวนี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็สวยไหม นี่ นี่ค่ะ ตัวนี้ คนเดียวกันค่ะ แล้วก็นี่ แล้วก็ตัวนี้ คนเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นผ้าชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นผ้าชิ้นเล็ก ก็มาต่อ ต่อแล้วก็เอาผ้าพื้น เอาผ้าพื้นมา มาต่อ แล้วก็ใส่ ใส่สาบ สาบเชิ้ตข้างหน้า เอาสาบ สาบเชิ้ตคาบ คาบชิ้นหน้านะคะ และนี่กระเป๋าค่ะ เจาะกระเป๋า งานที่นี่สวยค่ะ ลูกค้าชม ลูกค้าชมนะคะ ไม่ใช่ช่างชม ลูกค้าชมค่ะ แล้วก็จะลูกค้าเยอะค่ะ เสื้อผู้ชายจะตัดสวย กางเกงก็ตัดนะคะ แล้วก็ปูกาวเรียบร้อยค่ะ เนี่ย ปูกาวให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เจาะกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ กระเป๋า เป็นปกเชิ้ต ลูกค้าชอบค่ะ นี่รีวิวให้ดูแล้วนะคะ สองตัว คนนี้ตัดสองตัว คนนี้ตัดประมาณห้าปีแล้วค่ะ เป็นหมอที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลอำเภอบ้านหมี่ค่ะ ค่ะ คนนี้ตัดหลายปีนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะตัดผ้าทอ กำลังตัดผ้าทองานวัง เป็นผ้า เป็นผ้าอะไรนะ ผ้าพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรีค่ะ นี่หน้าวัง หน้าวังนารายณ์ค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ นี่ผ้าทอมือ อันนี้ยังไม่ได้ปูกาว ยังเป็นชิ้น ยังยับยุยี่อยู่เลยค่ะ นี่เขาสั่งทอมาเป็นม้วนเลยค่ะ ม้วนใหญ่ๆค่ะ อันนี้ครู ครูโรงเรียนค่ะ เขาจะใส่ ใส่ทั้งโรงเรียนนะคะ นี่หน้าวัง วังนารายณ์ จังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้ตัดเป็นซาฟารีค่ะ ซาฟารีปกเชิ้ตนะคะ เดี๋ยวตัดตัวนี้แล้วจะรีวิวให้ดูนะคะ กำลังสร้างแบบอยู่ค่ะ แล้วอันนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็ นี่ก็เป็นผ้าทอ ของอำเภอบ้านหมี่เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ นี่ชายอยู่นี่ค่ะ ช่างก็พับไปเรื่อย นี่ค่ะ นี่ชายอยู่นี่ค่ะ ชาย อันนี้ค่ะ นี่ชายค่ะ เนี่ย สวยไหมคะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้จะตัดชุดแสกนะคะ เดี๋ยวชุดนี้เสร็จแล้วก็จะรีวิวให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่เป็นผ้าทอมัดหมี่กระตุกกี่นะคะ ทอมือค่ะ นี่ก็ทอมือนะคะ เนี่ย งานวัง สวยทุกตัวค่ะ ลูกค้าชมค่ะ ลูกค้า ลูกค้าที่ร้านเยอะค่ะ มีแต่ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยว วันนี้กำลังสร้างแบบตัดตัวนี้อยู่นะคะ ก็ประมาณพรุ่งนี้ก็จะรีวิวตัวนี้ให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้า